โอเค อ่ะ introduce yourself what's your name
I'm Lobo Phuket Fight Club.
อ่า ซ้อมที่
Saudi Phuket Fight Club ครับ
กี่วัน how many day
Uh, two weeks.
two weeks 45
Yeah.
นะ วันนี้เจอกับ เจอใครนะ
Five. Uh, I
Alex
elected one month.
ever fight before
No, not fight him before.
no first time
Yes.
you see him fight before
Yeah, I saw him fight before.
okay and you think he
Yeah, I think it's gonna be a good fight.
อ่า
I'm ready to make a good fight.
อ่าอ่า where where you live before
Phuket.
อ๋ออยู่ภูเก็ต
Uh,
โอเค โอเค อ่ะ today you to to train two week
yes.
how how many percent to win this way
Hundred percent.
hundred percent
Hundred percent.
oh you forget your knee
Sorry?
forget your knee
Uh,
you okay
all good.
<laughs> okay ah how old are you
All good.
how how old are you
How old? Uh, uh, 29.
29
Yes.
okay you come from
Brazil.
Brazil นะ uh how much you weight when you free free
Six nine, six eight,
69 70
six eight, six nine,
oh 68 69 okay how tall are you
one eighteen.
180
Yeah.
okay how many fight in Thailand
Oh, a lot. Uh, 19, five, 18, 9.
a lot over
Yeah.
over 90
Yeah.
and ma- that 100
Not, not yet, not yet.
no oh, 90 90 okay I'll say something for your fan club today
Yeah. Uh, uh, I hope everyone supports me today. I'm ready to give my best tonight. Let's do it.
Okay come back โลโบ
Thank you.
come back
Yeah. Yes.
โอเค น้ำต้นเลยครับ
นะครับ ผมอเล็กจิตรเมืองนนท์ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสี่สิบสี่
ก็มาเกินไป
จุดหก
จุดหกนะก็สามขีด
ครับ ครับ
แล้วซ้อมอยู่ที่
จิตรเมืองนนท์ครับ
กี่วันครับไฟต์นี้
ก็ประมาณสามอาทิตย์ครับ
นะวันนี้เจอกับ
โลโบ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปเขาไหม
ก็ดูไว้ตลอดครับ
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
แล้วก็แข็งแรงลูกต่อยท้องเตะขาครับ
อ่าก็มีแบบลูกบู๊ลูกเดินวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ครับ ก็ตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์ฝีมือของเรามีเข่าด้วย
ครับ
แล้วเราคุมมากี่โลก่อนหน้านี้
ครับ ก็ไม่เยอะประมาณสี่ห้าโลครับ
ก็สบายสบายๆวันนี้ลดอีกสามขีด
ครับ ครับ
ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
ล่าสุดชกที่ไหนครับ
ชกที่อตกครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ก็ชนะแบบ
ชนะใครมาจำได้ไหม
คมอาวุธ
คมอาวุธมา วันนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันแต่วันนี้เจอใหญ่พอๆกันเลย
ครับ ครับ ครับ
กลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวครับ
ฝีมือเหมือนเดิม
ครับ
อายุอะไหรแล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
คนประเทศ
อิตาลีครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดสิบโลครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือก็ได้
ซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
แปดสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมด
ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบครั้ง
ฝากพี่น้องให้เชียร์นะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
อืม ครับผมครับ
ขอบคุณครับ